ใหม่ วงนี้ผมก็ชอบนะวงใหม่
และฉันจะทำใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
วงมา
ไม่
พูดไปเดี๋ยวจะไม่เชื่อครับ วงไม้นี่คือวงอันดับหนึ่งของผมเลยนะ
แล้วตรงนี้ฮะทางด้านของ Immortal นะฮะ มาแล้ว
มาขึ้นเหมืองฮะ
พูดไปก็ไม่เชื่อว่ามาเนี่ยเป็นฉากอันดับหนึ่งของ
ที่เสมอใช่ไหม เอ้ยไม่เสมอไม่เสมอ
ไม่ใช่ใช่ใช่ไหมไม่เสมอ มามันจะวิ่งมาบวกกันตรงจะขึ้นแล้วมันก็ตายกันเร็วไง ประจำ
แย่งขึ้นนะ
เออแล้วก็ตายตรงนั้นจบเร็วนะ เอาแล้วเจอแล้วด้านบนครับ
กับ
หิวข้าวเนาะ
วงไม้วงแรกที่ผมซื้อแผ่นแท้เลยนะ
ไม่ วงที่ผมซื้อแผ่นแท้ก็คืออะไรวะ ไม่แผ่นที่ซื้อเทปคัสเซ็ต Linkin Park มั้ง อืม ใช่ฮะ Linkin Park ครับเป็นวงแรกที่ผมซื้อแผ่น
I wanna hear I wanna feel
ซื้อ ซื้อซื้อซื้อตลับอะนะฮะ
เมจิโอล่าปะ
ไม่ใช่เลย Hybrid Theory ฮะ
เฮ้ย
ภาคแรกเลยฮะ
ที่มันนั่งพ่นสีปะ
ไม่ใช่นั้นมันชุดสามแล้ว นะ
อัลบั้มไหนนะ
Hybrid Theory ฮะชุดแรกเลย นะ
Crazy
อืม เอ้ยไม่ใช่ดิหรือว่า Limp Bizkit วะซื้อแรก เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละถูกถูกต้องเออเลยเออเออเอ้ย
Alright โรลินใช่ไหมโรลินนะ โรลินโรลินโรลิน
X Japan เปล่าวะเอ้ย X Japan ผมไม่ซื้อผมขโมยพี่ผมมาแล้วผมก็
ไอ Japan
อัด อ๋อลองเซลไอ้ลองเซลไม่ใช่
You never
ลืมไปละ คือเมื่อผมซื้อเคยซื้ออยู่แค่สามวงมีลองเซลมีเอ่อเอ็ก X Japan ไม่ซื้อของของพี่มา
ลอเรนเชียไหมฮะ
มีแรงเซลแล้วก็มี Limp Bizkit และมี Linkin Park แค่สามอันแล้วตอนหลังมาผมไม่เคยซื้ออะไรอีกเลย ผมมีแอปพิเศษโหลดได้
เออไอ วีวีไปหายไปไหนแล้วเนี่ย วีวีไปไหนละ
มีวี่เลย
เววีวีเนี่ยทีวีวีเลยเนี่ย
มีวี่เลย
V E V I
มีวี่เลยไม่มี
แพ้รถถังหายไปไหนละ
ไม่มี
นี่
นี่ฮะพูดแล้วตรงนี้ฮะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ไปกันยันไหนแล้ว นี่ฮะ อืม ตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนฮะ
รู้สึกว่าตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้แหละนะ ยู Fat Wolf กับ Immortal นะ
เมื่อ
ยู Fat Wolf เนี่ยเป็นทีมเก่าของไอ้นี่เอ่อโลแกนนะฮะ
โลแกน
นะฮะหรือว่าวูล์ฟเวอรีนเองฮะ
ทุย ชื่อเต็มเขาคือยูแฟต
ฮิวแจ็คแมนนะฮะ
ยูแฟตวูเบอรีนนะนะนะคือชื่อเต็มๆนำแสดงโดยฮิวจ์แจ็คแมน
นะ ฮิวแจ็คแมนนะ นี่ครับ
ครับผม ตลอดสามภาคสี่ภาคที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็น X-Men X-Men Origin ใช่ไหม
ครับ
เอ้ยใช่ป่ะ X-Men First Class นะ X-Men X-Men สองสาม
คุณจำชื่อได้ด้วยเหรอ
จำได้แล้วก็ X-Men
จำไม่ได้นะ
X-Men Original
เวลาตอนโหลดมาผมไม่ไม่ดูชื่อ
ซื้อซื้อตอนซื้อออนไลน์
ผมมาเป็นแพ็ค
อ๋อซื้อออนไลน์
ก็ซื้อเสร็จมันต้องโหลดไง
ฮะ
ซื้อเสร็จต้องโหลดมานะ แล้วตรงนี้ครับด้านบนก็ยังอยู่กันนะฮะอยู่กันอย่างเงาเงาอยู่อย่างเดียวดายแม้จะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ความอ้างว้างอยู่ความเดียวดายแม้ทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจ
You
อยู่คนเดียวก็คนเดียวไม่เคยจะเห็นมีใครทำไมอะไรกันยังไง นะเพลงนะเบิร์ด
ปะเบิร์ดปะเบิร์ด
อ่ะยังเสมอกันอยู่ไม่ทำอะไรปกติฉากนี้มันต้องวิ่งมาซัดกันตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
มันจะแย่งกันขึ้นรูเนี่ยด้านบนเนี่ยแต่ว่าวันนี้ครับ ไม่มีใครมาฮะ
ใช่
มันก็ไม่บวกกัน
ใช่
ผ่านไปแล้วสามนาทีครึ่งนะฮะ
yeah
เหลือหกนาทีครึ่งครับ
Come on man
นะก็ยังอยู่อืมใช่ฮะโคตรเท่ฮะ
อืม ใช่
ยอดมากฮะ
ไอ้ตรงแต่แล้วมันเท่มากนะฮะ
นะฮะ อืม
ทำห้ามเกียรติ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมไหมเนี่ย
เพื่อนอะ
ไม่รู้
ไลอันวูคส์
ขอบคุณท่านที่แท็กมา <laughs> นะ คือผมเป็นหนึ่งในสี่สิบ
สี่สิบห้าสี่สิบเจ็ด
หกสี่สิบหกคนเออสิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดคนน่ะนะ เพื่อคนนี้
ต้องแวะ
<laughs> นะก็ขอบคุณนะที่แท็กมานะครับก็ ติดชาร์จด้วยฮะโอ้ ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะ
ปากดูอวบอิ่ม
นะฮะ แอดแอดตรงไหนวะ อ้าวดูกันแล้วตรงนี้สองคันไปแล้วเป็นด้านของ ยู Flash Wolves ครับที่โดนยิงไปก่อนและก็แน่นอนว่าเป็นทีหนึ่งครับอัตราการ first blood ให้ทายเนี่ยทีหนึ่งนะอันดับหนึ่งเลย นะ อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เอ่อ Immortal จะงัดฟอร์มแชมป์กลับมาได้อีกหรือไม่ฮะ
ครับ
ถ้างัดกลับมาได้โอ้โหนะฮะหล่อเลยมีเกมห้าครับ ถ้างัดไม่ได้ฮะหล่อกว่าครับนะจบเกมนี้เลยนะ มาดูกันว่าอย่างไรเอาแล้วก็ตรงนี้ครับด้านล่างมีอยู่หนึ่งคันวิ่งเข้าไปเสียบเลยไหมสำหรับทางด้านทีม Immortal นะก็เป็นทางด้านของอะไรเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ที สามสิบสองวิ่งมาด้านหลังครับ ตรงนี้มาอีกสองคันเวลาคันนี้ประมาณสามทุ่มแล้วนะ
นี่นี่ บวกกันแล้วบวกกันแล้วโอ้โหตรงจุดเดิมเลยจุดที่มันแย่งขึ้นเลย
อืม ครับ
เดี๋ยวแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับแต่ไม่ใช่ฮะสองหนึ่งครับตรงนี้แต่ข้างหลังพังไปหนึ่งคันครับยังคงโดนลุมยิงอยู่ฮะลุมยิงอยู่โอ้โหยังไงฮะเฮ้ยอะไรครับตกใจฮะ
เฮ้ย นะ เริ่มส่งเมล <laughs> น่าตกใจไหม
หน้าดิ
<laughs> คุณน่าซิดเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวนี่ฮะ
มันก็ต้องมีติดไม้ติดมือไปบ้าง
<laughs>
นะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
เอาละครับ Immortal ครับสามเท่าฮะยังไงครับโอ้โยแฟตวูฟครับต้องสู้ฮะเกมนี้ถึงจะชนะครับแต่ดูเหมือนจะเป็น สามสอง แบบง่ายๆครับกับคู่นี้ฮะหนึ่งต่อหนึ่งดวลปืนกันแฟตวูฟขอนัดเดียวนี่ครับแต้มขึ้นมาเป็นสามต่อสองแล้วโยแฟตวูฟนำครับโอ้ยแต่ว่านี่กำลังจะเสียอีกเหมือนกันฮะหนึ่งคันเช่นเดียวกันสองต่อสองครับเหลือที่สามสอง เอ เอ็กซ์ สิบสามเก้าศูนย์ครับเจอกับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยครับกับ ไอ สาม ฮะ ยังไงฮะโอ้เลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวงี้หวานทั้งคู่ครับโดนล้อมฮะคันหลังก็เกือบพังแต่ว่านี่ฮะมือที่สามเข้ามาแจมพังไปก่อนครับยังไงฮะสองต่อสอง ถ้าแพ้อย่าเล่นเลยว่ะถ้าเล่นแล้วจะแพ้อย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวตาหน้าเป็นทางด้านของยูเฟิร์ดวูฟที่เอาชนะได้เหมือนเกมเมื่อวาน นะแล้วก็เป็นทางด้านของแชมป์เก่าครับ Immortal ที่งัดผมแชมป์เก่า
กะลีบอก จบว่ะ
โอ้ยตอนนี้สองสองแล้วครับผมนะ ก็ขอทุกคนมีความสุขครับ อ่ะ Immortal มาแล้วนะขอเสียงชาว Immortal หน่อยเร็ว เอาให้หน่อยดิ Immortal อ่ะ